สวัสดีจ้าเพื่อนๆ เด้อเพื่อนๆ จ๋า ย่างเที่ยวอีกเนาะค่ะ ย่างเที่ยวเล่นนำสวน นำฮั้วนำสวนนี่แหละค่ะ สวนครูสุบินนะคะ สวนโฮมสเตย์ครูสุบินเฮาเนี่ยค่ะ หม่องย่างหม่องเซานะคะ ย่างเล่น ย่างเล่นชมวิวไปนะคะ ชมวิวทิวทัศน์สวยๆ เย็นๆ กันไปนำกันนะคะ เพื่อนๆ จ๋า เดินเล่นเดินเที่ยวไปนำกันนะคะ จ้า <laughs> เสียงนกเสียงกานะคะ เพื่อนๆ จ๋า ค่ะ ย่างเที่ยวไปเรื่อยๆ ค่ะ ย่างเบิ่ง ย่างเล่นย่างเที่ยวไปนะคะ เบิ่งไอ้วิวเบิ่งหยังอยู่เลาะริมน้ำริมเขื่อนนั่นแหละค่ะ เขื่อนกับเขื่อนน้ำแห้งน้ำบกลงไปเยอะๆ แล้วล่ะค่ะ ก็บ่มีอิหยังที่จะน่าเบิ่งน่าดูแล้วนะคะ เพราะว่ามันก็บกลงไปหลายเนาะ ก็น้ำเนาะนะคะ ก็เบิ่งภาพวิวภาพหยัง โอ้ กอไผ่ กอไผ่นี่ก็ซุ่มเย็นดีแล้วค่ะ จะซุ่มเย็นมากเลยค่ะ ลมก็พัดเย็นเจื้อยมานะคะ ค่ะ บ่ฮ้อนนะคะ สำหรับทางบ้านยายน้องมันอากาศจะบ่ฮ้อนนะคะ ก็จะว่าฮ้อนจังซี่ก็ยามฮ้อนยามหยังเฮาย่างมาเล่นมาเสริมจังซี่ล่ะค่ะ เพิ่นก็เอิ้นว่าเสริมเย็นเสริมหยังนะคะ ก็เย็น อากาศก็เย็นนะคะ อู้ย เบิ่งเพิ่นเอางัวเอาหยังมาเลี้ยงนะคะ เลี้ยงนำป่า ไอ้ป่าหญ้า ป่าหญ้าที่น้ำเขื่อนมันบกลงไปแล้วนะคะ เพิ่นก็เอางัวมาเลี้ยงกันนะคะ ดู เพิ่นก็ จ้า แต่ว่าเพิ่นเลี้ยงนี่เพิ่นบ่เอาไปบ้านเด้อค่ะ ตามที่ยายน้องเบิ่งนะคะ เพิ่นจะว่าเอาไปบ้านค่ะ เพิ่นเอานอนไว้กับนี่ล่ะค่ะ พางัวนอนอยู่นี่ เจ้าของเพิ่นมันก็มาก่อไฟผิงค่ะ เพิ่นก็กางเต็นท์นอนนี่ล่ะค่ะ อยู่ตรงนี่ล่ะค่ะ <laughs> เพราะว่ายายน้องเห็นเพิ่นมานอนอยู่ค่ะ เพิ่นนอนในเฝ้างัวเพิ่นจั่งใดล่ะค่ะ เพิ่นก็มาอยู่นำนี่ล่ะค่ะ ค่ะ เพื่อนๆ จ๋า ก็ย่างเล่นค่ะ ยายน้องก็เลยพาเพื่อนๆ เอามาย่างเล่นย่างชมวิวไปเบิ่งนะคะเนาะ มาก็พอดีก็เอาเบิ่งส่องเบิ่งงัวเพิ่นยามมื้อเว็นดู เพิ่นเลี้ยงงัวยามเว็นนะคะ มันก็หญ้ามันก็เขียวงามดีจั่งใดล่ะค่ะ หญ้าเขียว เขียวดีคักนะ เพราะว่าไอ้มันน้ำมันแห้งลงไปแล้วมันก็เกิดหญ้าเลยค่ะ เกิดหญ้าพุ่นน่ะ หญ้าเขียว น่ากิน น่ากิน <laughs> เด้อ ผู้ใดมักกินหญ้าอ่อน <laughs> จะชวนกันไปไกลหลาย มากินแถวนี้ก็ได้เด้อจ้าพี่ <laughs> เด้อค่ะเพื่อนๆ จ๋า เพีย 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 หญ้าอ่อนนะคะ หญ้าอ่อน <laughs> ค่ะ ค่ะ เพื่อนๆ จ๋า ค่ะ เบิ่งนี่ นี่ก็เป็นภาพวิวที่น่าเบิ่งอีกภาพหนึ่งนะคะ ค่ะ ที่ยายน้องพาเพื่อนๆ เฮาย่างมาเบิ่งนะคะ มาเบิ่ง มาส่อง มาเบิ่ง มาเลนะคะ อากาศก็เย็นๆ ลมก็พัด พัดไปปลายไผ่นะคะ พัดปลายไผ่ นกน้อย นกน้อย <laughs> นกน้อย แต่ละ นกน้อยแล้วก็นกน้อยสิล่ะเอ้าติดโดดเด็ดโดดเด็ดโดดเด็ดอยู่นี่เฮ้ย เด้อตัวนี้น้อยดึงนกน้อย <laughs> ซ่องกับเอ้ยติดโดดเด็ดเลยนะเอาซ่องกับบ่เห็นดีแล้วค่ะเพราะมันน้อยมันตัวน้อยสมชื่อล่ะค่ะสมชื่อว่านกน้อยมันมีหังเด้อค่ะหังอยู่หั่น เข้าหังน่ะบ่ได้อะเข้าหังนะคะนี่เอามันเข้ามันไปตัวนึงนะคะตัวนึงเพิ่นสิบินอ้อมอยู่นี่ล่ะค่ะ อ๋อคือสิเป็นบ้านห่วงบ้านหังที่เขาสร้างอยู่นำกันละมั้งค่ะเนาะนี่หังนกน้อยค่ะย่างไปย่างมาก็มาเห็นนะคะมาเห็นหังนก เขาก็เข้าห่วงเข้าหังเขา เอ๊ะสงสัยมีลูกน้อยบ่เนาะเนาะนั่นนี่บินมันบินมันก็อยู่กันสองโตนะคะอยู่กันสองโต ชีวิตของเขาเนาะก็บ้านน้อยนี่แหละก็ว่าอันนกน้อยมันก็ทำรังแต่พอโตของมันคือว่าล่ะเนาะ เนาะความนี่ล่ะความไอ้คำไอ้นี่โบราณเพิ่นครับเพิ่นพาว่านะคะ <laughs> เพิ่นพาว่านกน้อยทำรังแต่พอตัวว่านั่นนะคะเนาะเขาตัวน้อยเขาก็เฮ็ดหังน้อยนะคะ เขาตัวน้อยเขาก็เฮ็ดหังน้อยนะแต่ว่าอันตัวน้อยเฮ็ดหังใหญ่ก็เห็นตั้งแต่ปวกทะแล้วเนาะ <laughs> เปื้อนๆจ้า <laughs> ปวกนี่ตัวน้อยๆนี่เฮ็ดหังบักใหญ่นะคะเฮ็ดโพนบักใหญ่พุ่นเด้ปวก <laughs> ลมก็พัดนะคะลมพัดเย็นๆนะคะเบิ่งดูมีแต่หังนกเขาหังเขาเขาเฮ็ดหังอยู่หั่นนะคะ โอ้ยเบิ่งลมดูค่ะเย็นนะคะเย็นบ่ร้อนนะคะที่สมอากาศถึงเขาอีหลีนะคะมันจะบ่ร้อนนะคะมือลมพัดนะคะลมพัดเย็นเย็นมากนะคะค่ะ นี่ล่ะ จะว่าร้อนมันคือมันบ่ร้อนอีหลีค่ะเพิ่นเปิดจ้าเพิ่นน่ะเบิ่งงัวเพิ่นดูเพิ่นก็ยังเอาเลี้ยงอยู่เลาะฝั่งน้ำฝั่งห้วยเฮาฝั่งห้วยแล้วเป็นห้วยแล้วมันคือห้วย <laughs> มันบ่คือเขื่อนนะคะมันคือห้วยนะคะเพิ่นจ้าเพิ่นน่ะเบิ่งดู โอ้ยเนาะมันก็เป็นถ้าเพิ่นเอามาเลี้ยงเนาะค่ะเนาะเบิ่งหญ้าอ่อนเขียวขจีสวยงามค่ะ ไอ้ท้องฟ้า แดดก็บ่ร้อนแรงปานใดเด้อค่ะก็พอนี่อยู่ค่ะแต่ว่าอันลมเด้อค่ะลมความเย็นพัดพานะคะพัดพาอยู่สิตลอดนะคะเย็นเย็นมากนะคะสำหรับบนไอ้บนบ้านของยายน้องนะคะอากาศเย็นอากาศเย็นค่ะยายน้องก็พาเพื่อนๆมาชมอากาศ เป็นตามาบ่คะเป็นตามาพักบ่มาเด้อมาเด้อมาพักผ่อนหย่อนใจมาชมมาเบิ่งอากาศเย็นๆนะคะมายมมาย่างเที่ยวย่างเบิ่งนะคะนี่นะเป็นอากาศเย็นอีหลีค่ะเย็นเย็นอยู่แถวบ้านยายน้องนะคะมันจะเย็นลมพัดเย็นจังซี่ตลอดค่ะซึ่งก็ยายน้องก็ได้ฉวยโอกาสมาย่างเล่นนะคะพาเพื่อนๆเฮามาย่างเล่นมาย่างเบิ่งนะคะ ย่างเบิ่งอากาศที่เย็นเย็นไอ้เพื่อนเฮาเห็นแล้วก็สิเย็นนำนะคะเย็นนำเด้อค่ะบ่ต้องร้อนนะคะ <laughs> เย็นนะคะ <laughs> หญ้าก็อ่อนอ่อน <laughs> หญ้าก็อ่อนๆเด้อค่ะ ค่ะ <laughs> พู้นล่ะมันก็เป็นตางัวเพิ่นมากินอีหลีเด้อ หญ้าอ่อน หญ้าเขียว เขียวขจีนะคะ เขียวขจีอ่อน อ่อนน่ากินนะคะ สำหรับงัวเพิ่นนะคะ เบิ่งดู งัวเพิ่นหลายโตอยู่เด้อค่ะ เพิ่นเอามาเลี้ยง เพิ่นเอามาปล่อยไว้นำตรงนี้นะคะ เพราะว่าหญ้ามันเกิด มันหญ้าเกิดนะคะ มันก็น้ำมันแห้งลงไป ยามน้ำแห้งลงไปมันก็มีหญ้านะ ก็มีหญ้า พู้นล่ะเบิ่งงัวเด้อค่ะ งัวหลายหลายโตอยู่ค่ะ เพิ่นเอามาเลี้ยงอยู่แถวนี้นะคะ ก็คืองัวนะคะ ดูสิ นะ ก็หญ้าก็เขียวนะคะ ก็มีน้ำมีหยังได้อยู่ได้กินจั่งใดล่ะ งัวก็มีน้ำได้กิน กินน้ำ น้ำก็อยู่กับนี่นะคะ แต่ว่างัวบ่นอนน้ำคือควายเนาะ ควายเพิ่นจะนอนน้ำเด้ อันนี้เพิ่นบ่เห็นเพิ่นเอาควายมานะคะ มีแต่งัวนะคะ โอ้ นกน้อย ไอ้คู่นี้ก็เที่ยวบินมาตั้งแต่ฮัง มาแต่ฮังอยู่ ใช่ล่ะ เข้าฮังแล้ว <laughs> ส่องบ่ทันนะคะ เข้าฮัง เข้าฮังแล้วนี่ค่ะ นี่เที่ยวบิน เที่ยวบินมาฮังเขา สำหรับนกน้อย นกน้อยสองโต เที่ยวบินเข้าฮังเขานะคะ เดี๋ยวก็บินออกไป เดี๋ยวก็บินเข้ามานะคะ นี่ล่ะ บ้านน้อยเขา บ้านน้อยเฉพาะตัว <laughs> โตน้อยก็สร้างบ้านน้อยว่านั่นน่ะ โอ้ย นอ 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 มาเบิ่งแล้วมันบ่แม่น มันบ่แม่นนั่นล่ะ บัดปวกยังโตน้อยตัว มันมาเฮ็ดเฮือนหลังใหญ่เด้อ <laughs> ปวกตัวน้อยๆนะคะ แล้วก็ใจใหญ่อีกต่างหาก สามารถกินบ้านกินเฮือนกินซานลงไปได้ ก็แม่นปวกได้ล่ะค่ะ ค่ะ เก่งนะคะ เก่งสำหรับปวกนะคะ ค่ะ ค่ะ ยายน้องพาเพื่อนๆย่าง ย่างไปเรื่อยๆเนาะค่ะ เฮาย่างไปเที่ยว ย่างเที่ยวเบิ่งอากาศ เบิ่งอากาศความเย็น ความเย็นไว้อากาศ เบิ่งลม เบิ่งลมพัดเย็น พัดเย็น บ่ ลมพวกนี้บ่แม่นลมอันตรายเด้อค่ะ ลมกำลังเย็น กำลังมีแฮงเพิ่นว่านะ ลมพัดมาเย็นมีแฮงหลายเพิ่นว่าเนาะ แต่เห็นลมหมู่นี้ก็สดชื่น เย็นกายเย็นใจเด้อค่ะเพื่อนๆจ๋า เดี๋ยวก่อนยายน้องพาเพื่อนๆย่างเล่นไปทางนั้นอีกนะคะ ย่างเล่นไป เพราะว่ามันบ่ฮ้อนนะคะ มันจะย่างได้นะคะ ย่างได้ ย่างเที่ยวไปเรื่อยๆ ก็กอไผ่ กอไผ่แล้วก็ จ้า ก็มีที่นั่งพักนั่งเล่นก็คือศาลาน้อย สำหรับเบิ่งภาพเบิ่งวิวเบิ่งหยังค่ะ ศาลาน้อยก็บ่แม่นผู้อื่นผู้ไกลเฮ็ดแล้วก็ตาแล้วล่ะก็เฮ็ดมาให้อ้ายนะ เฮ็ดมาให้พี่ชายนะคะ เฮ็ดมา เพิ่นเฮ็ดอยู่พุ้นล่ะ เฮ็ดแล้วเพิ่นก็ยกมา ยกมาเอามาตั้งไว้นำแถวหมู่นี้นะคะ เอามาไว้พอจะให้แขก ให้ข้าเพิ่นมานั่ง มานั่งพักนั่งเซานะคะ นั่งเบิ่งภาพวิวไปเรื่อยๆ ค่ะ ชมวิวชมหยังทิวทัศน์ไปเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ มันก็มีไอ้ที่นั่งที่พักที่เซา นั่งส่องเบิ่งวิวเบิ่งหยัง เบิ่งไอ้ความสวยงามของธรรมชาติไปนะคะ นี่ค่ะ คือที่นั่งเล่นนั่งเซาอีหลีค่ะ คือไอ้อากาศเย็นๆ ทั้งบ้านยายน้องนะคะ ซึ่งกะจั่งซี้กะอ้ายลาวก็เก็บมานะคะ ลาวก็เก็บมา มาเฮ็ดไว้เป็นหม่องนั่งหม่องเซานะคะ <laughs> ก็เป็นนั่งเล่นนั่งเล่นได้นะคะนั่งเล่นได้ มานั่งเล่นนั่งเซากันอย่างนี้นี่ก็เป็นไอ้ตอไม้ฮากไม้อิหยังอ้ายก็มาเฮ็ดมาทำไว้จังซี่ล่ะค่ะพอได้นั่งไอ้ชมวิวนะคะนั่งอวยหลังมาทางนี้แน่อวยหน้าไปทางนั้นนำเอาอวยไปเบิ่งไปเบิ่งอวยไปเบิ่งวิวเบิ่งทิวทัศน์ไปนี่ค่ะเบิ่งไอ้นี่ล่ะอากาศก็กำลังเย็นกำลังเป็นตาเบิ่งนะคะย่างค่ะยายน้องกับพาเพื่อนๆเฮาย่างเลาะย่างเลาะเบิ่งลงเบิ่งน้ำเบิ่งน้ำแห้งไปนำนะคะเบิ่งน้ำไปนำน้ำที่แห้งลงไป จากเขื่อนก็กลายเป็นห้วยแล้วก็คือน้ำห้วยนั่นละ ก็คือน้ำห้วยน้ำฮ่องแล้วล่ะค่ะค่ะค่ะยายน้องกับพาเพื่อนๆเฮาส่องไปเรื่อยๆนะคะเนาะเฮาก็ย่างชมวิวชมนี่ไปนะคะก็ใจร่มๆใจเย็นๆคือจังลมพัดไปไผ่นี่ล่ะ <laughs> พัดปลิวแวะแวะแวะไปจังซี่ล่ะไผ่แต่ก็บ่ทันได้เป็นหน่อดอกค่ะยามเนี่ย <laughs> ไผ่แถวนี้ยังบ่ได้เป็นหน่อเด้อค่ะบ่ทันได้กินดอก เห็นแล้วแต่ทางเพิ่นเพิ่นมีหน่อไผ่ทางเฮาบ่ทันมีดอกค่ะ <laughs> บ่ทันได้ออกมันก็เพิ่งจะมีฝนเนาะก็จักหน่อยพุ่นล่ะจักหน่อยจักหน่อยนะคะไอ้จักหน่อยก็หน่อก็จะหน่อไม้หน่อไหลอยู่นำป่าภูนำป่าน้ำภูก็จะเริ่มออกไปละเนาะจักหน่อยเนี่ย จ้าค่ะพาเพิ่นย่างเลาะเล่นจังซี่ค่ะเลาะเล่นเล่นไปนำไอ้ ที่พักผ่อนหย่อนใจนำโฮมสเตย์ของเฮาเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะก็มีศาลาน้อยนะคะศาลาน้อยสำหรับนั่งพักผ่อนหย่อนใจนั่งพักกินลมชมวิวไปเนาะค่ะมากับม่วนกับม่วนในหัวใจมักผู้ใดมักนั่งแบบสบายสบายอยู่ผู้เดียวอยู่ผู้เดียวแบบใส่ความคิดใส่สมองใส่หัวคิดนั่งไปค่ะนั่งชมวิวชมหยังไปเรื่อยๆก็นั่งเล่นนำนี่ก็ได้ค่ะก็เอาก็หรือมีเพลงมีหยังมาเปิดฟังนำแถวนี้ก็ได้นะคะซึ่งอ้ายเพิ่นก็ต่อสายไฟมาเบิดเด้อค่ะเนี่ยมีสายไฟมีปลั๊กไฟนะคะมีปลั๊กไฟมีสายไฟสำหรับใส่ชาร์จแบตชาร์จหยังอยู่เนี่ยค่ะมันก็มีเบิดนะคะมีเบิดนำแถวหมู่นี้นะคะ ค่ะซึ่งเพิ่นก็ล่ะแต่ละปลั๊กไฟ ค่ะนี่ค่ะปลั๊กไฟก็อยู่ก่อไผ่เนี่ยก็อยู่ก่อไผ่นี่ค่ะอ้ายเพิ่นก็จะต่อมาให้พอได้เล่นได้นี่นะคะจะเล่นโทรศัพท์เล่นนำหยังเฮาหมู่นี่ก็เล่นกันได้นะคะค่ะนั่งเล่นจังซี่ล่ะค่ะเนี่ยค่ะก่อจังซี่ล่ะเพราะว่าก่อไผ่น่ะมันก็เฮ็ดสร้างความร่มรื่นให้แก่เฮาหลายเติบเด้อค่ะก่อไผ่น่ะบ่แม่นธรรมดาไผ่นี่ก็งามนะคะลำไผ่เพิ่นเป็นไผ่ที่งามนะคะเพิ่นอันไผ่อันนี้เพิ่นเอิ้นไผ่หยังน้อนี่เนาะไผ่เลี้ยงไผ่เขียว หรือไผ่อิหยังน่ะเพิ่นเอิ้น นี่ล่ะค่ะมันงามนะคะงามงาม ความงามของไผ่นะคะเนาะก็เฮ็ดให้เฮาร่มเย็นก็สมเย็นซุ่มเย็นนะคะเพื่อนๆจ๋าเฮามานั่งเล่นนั่งพักนั่งเซาค่ะชมวิวทิวทัศน์ไปเรื่อยๆไปจังซี่ล่ะค่ะค่ะซึ่งก็ยายน้องได้โอกาสได้มีเวลาก็มาส่องมาพาเพื่อนๆเฮาย่างเบิ่ง ย่างเลาะเบิ่งจังซี่ล่ะค่ะเนี่ยค่ะ เฮาก็เดี๋ยวย่างขึ้นไปนี่เทิงศาลาน้อยนะคะ เทิงศาลาน้อยนะคะ เฮ็ดแบบตาเพิ่นเฮ็ด เพิ่นเฮ็ดอยู่พุ้นล่ะค่ะ เฮ็ดอยู่นา เฮ็ดแล้วก็ใส่รถ ยกใส่รถขึ้นมาเลยเด้อเนี่ย เอาแบบนี้ขึ้นมาเลยเด้อนะ มุงหลังขอกหลังคามาเรียบร้อย มาเรียบร้อยก็ยกใส่ แล้วก็ใส่ ยกใส่รถปิกอัพลาวนั่นล่ะค่ะ ขึ้นมา ขึ้นมา <laughs> ขึ้นมาให้อ้าย ลาวสิเฮ็ดอยู่จักหลังละ สองหลังสามหลังละมั้ง ลาวยกมาให้อ้ายนะ ค่ะ ก็จังซี่ล่ะ เฮ็ดมาพอได้นั่งเล่นนั่งเซานะคะ เบิ่งดูหม่องนั่ง มันก็บ่อึดแต่หม่องสินั่งเล่นนั่งชมวิวแล้วค่ะ นี่เฮาก็มานั่งชมวิว นั่งกินลมชมวิวอยู่แถวนี้ก็ดีคือกันนะคะเนี่ยค่ะ ก็จังซี่ล่ะค่ะเพื่อนๆ จ๋า มันก็เฮ็ดให้จิตใจเฮาเย็นสบายไปตามนี่นะคะ ไปตามนี่นะคะ ก็เบิ่งนี่แหละค่ะ นั่งชมวิว นั่งชมทิวทัศน์ เฮาจะเบิ่งอีหยัง เฮาก็นั่งเบิ่งนั่งแยงไปนะคะ เพื่อนๆ จ๋า เอาสิ ยายน้องก็มีโอกาสก็ย่างมาจังซี่ค่ะ ย่างมานั่ง มานั่ง มานั่งเล่นจังซี่ค่ะ ชมวิว เบิ่งลม กินลมชมวิวไปนะคะ <laughs> อากาศก็เย็นนะคะ เย็นดีนะคะ ลมก็พัดนะคะ ลมพัดเย็น จังซี่ล่ะค่ะ เพราะว่ายายน้องเดินออกจากบ้านมาค่ะ เลยใส่เสื้อไอ้นี่ว่ามันมีแดดนะคะ มันมีแดดนะคะ ก็ใส่เสื้อแขนยาวมา มานั่งเล่นนะคะ มาเล่นแล้วก็อยากมาส่อง มาส่อง ส่องเนี่ย ส่องอากาศเย็นๆ เนี่ย เพื่อนๆ เฮาเบิ่งนะคะ ค่ะ นั่งเล่นกันไปนะคะ เบิ่งกินลมชมวิวไปนะคะ ชมวิวเบิ่งทิวทัศน์นะ มันก็มานั่ง เฮาก็มานั่งเล่นอยู่แถวนี้แหละค่ะ แล้วก็ส่องพุ้นล่ะค่ะ เบิ่งวิวดูค่ะ เบิ่งภาพวิว เบิ่งภาพสวยนะคะ เบิ่งภาพสวย เฮาก็มองไปตามภาพตรงนี้แหละค่ะ ก็จะสวย สวยงามมากเลยค่ะ แต่ถ้าช่วงน้ำเพิ่นเต็มขึ้นมาเยอะๆ เนี่ยค่ะ น้ำคือมันจะมาถึงตรงพี้เลยนะคะ ถึงตรงป่าตัวนี้นะคะ แล้วก็มันก็จะท่วมขึ้นมา เนี่ยค่ะ น้ำจะขึ้นมาถึงพี้แล้วค่ะ ตรงที่น้ำถึงเนี่ย นี่ค่ะ ตรงท่อไอ้ PVC ที่ฮอดเนี่ยค่ะ มันจะมาถึงตรงนี้พอดีนะคะ ตามความสูงของน้ำนะคะ จะขึ้นมาตรงนี้ค่ะ ตรงท่อ PVC ที่มันสุดนี่แหละค่ะ ค่ะ คือน้ำมันจะขึ้นมาตรงที่มันเป็นบ่อเป็นหยังอยู่นี่ก็คือไอ้ช่วงใดที่มันแห้ง ช่วงที่มันแห้งตอนช่วงนั้นนะคะ เพิ่นจะมาขุดเอาแร่ ขุดเอาดิน เอาหินอยู่ตรงนี้นะคะ ซึ่งอ้ายเพิ่นก็บ่ได้ห้ามบ่ได้แพงนะคะ เอาผู้ใดสิเอาก็เอา น้องนุ่งสิเอาผู้ใดก็เอา ซำพางรถเพิ่นมาจกมาหยัง เฮาก็จ้างแต่รถเขานั่นแหละแก่ให้นะคะ แต่ว่าดินเนี่ยเฮาบ่ได้เสียบ่ได้จ่าย เฮาก็มาเอากันตรงนี้ล่ะ ขุดไป เอาไปถมที่ถมทาง ถมบ้านถมซอง ไปถม กะยายน้องก็เอาไปถมหน้าบ้านยายน้องนะคะ เพราะว่าน้ำมันท่วมขึ้นไป มันก็ท่วมไปฮอดหน้าบ้าน ไปฮอดบันไดนะคะ ยายน้องก็ถมขึ้นให้มันสูง สูงขึ้นเสมอบันไดแล้วค่ะ หลังจากนั้นน้ำก็บ่ได้ขึ้นไปท่วมฮอดพุ้น ก็สิอยู่เพียงแต่เพียงพอแค่หน้าถนนนะคะ แค่หน้าถนนที่จะเข้ามารีสอร์ทนี่แหละค่ะ ไอ้บ่แม่นรีสอร์ท เข้ามาโฮมสเตย์ตรงนี้แหละค่ะ จ้ะ จะว่ารีสอร์ทก็บ่แม่นเนาะมันบ่คือแหม <laughs> อ้ายเพิ่นพาเอิ้นว่าโฮมสเตย์เพราะว่ามันมีครัวมีหยังให้เพิ่นเลยเอิ้นว่าโฮมเพิ่นเลยว่าเอิ้นว่าบ้านว่าซั่นล่ะค่ะก็เอิ้นตามเพิ่นแหล้วเนาะเพิ่นพาว่าก็บ่ฮู้ดอกยายน้องบ่มีความรู้เรื่องมื้อนี้ โอ้ยเพิ่นน่ะค่ะเบิ่งงัวดูงัวกินหญ้านะคะซึ่งก็ยายน้องส่องอยู่ทางนั้นก็ส่องเห็นงัวนะคะมานั่งตรงนี้ก็นั่งเบิ่งงัวเบิ่งหยังได้นะคะงัวควายงัวไอ้บ่มีควายบ่มีควายเนาะก็มีแต่งัวนะคะเพิ่นเอาควายมาไอ้เพิ่นเอางัวมานะคะเพิ่นเอามาเลี้ยงนะคะงัวเดี๋ยวซูมเบิ่งงัวอีกจักครั้งนะคะวังหนึ่งหันอันบ่ได้ซูมนะคะซูมเบิ่งงัวจักหน่อยเนาะค่ะเนาะมันก็เป็นตามาเลี้ยงเด้หญ้าก็เขียวงามนะคะหญ้าก็เขียวงามนะคะค่ะ แห้งก็แห้งลงไปคักโพดน้ำก็ได้แห้งลงไปก็ได้เนาะค่ะเนาะแห้งก็แห้งคักแห้งแน่พุ่นล่ะค่ะงัวควายงัวไอ้งัวเอ๊ะมันติดปากเนาะหางเฮาได้เอิ้นงัวแล้วมันก็ต่อไปจังซั่นล่ะมันก็ต่อไปนะคะแต่กี้ก็มีแต่งัวนะคะเพิ่นเอางัวขึ้นมาค่ะเพิ่นก็เลี้ยงอยู่แถวนั้นล่ะค่ะงัว ซึ่งเพิ่นก็มานอนเฝ้าอยู่นี่ล่ะค่ะเพิ่นเนี่ยมันน้ำมันก็แห้งคักแห้งแน่เนาะค่ะเพื่อนๆจ๋าแห้งจนเนาะโอ้ยเป็นตานี่อีหลีเนาะค่ะเป็น นี่ค่ะเฮาก็นั่งหรือเฮาจะชมวิวเล่นยามมื้อละแลงยามค่ำยามแลงนะคะมานั่งเล่นสบายเย็นๆเย็นอารมณ์ไปนะคะค่ะพักผ่อนก็เอิ้นว่าพักผ่อนพักผ่อนอารมณ์เจ้าของนำนะคะนั่งเล่นนั่งเซาเย็นๆนะคะค่ำมาแลงมาก็พุ่นล่ะค่ำมืดจืดตาพุ่นล่ะเขาจะค่อยเข้าบ้านเข้าซองโอ้ยมันมีความสุขนะคะถือว่ามีความสุขในการเบิ่งไอ้วิวนะคะเบิ่งภาพวิวต่างๆนะคะนั่งชมแล้วก็พร้อมกับสายลมเย็นๆนะคะเพื่อนๆจ๋าค่ะยายน้องมีโอกาสก็พาเพื่อนๆเฮามาชมนะคะสายลมที่กำลังเย็นค่ะพัดเย็นจังซี่ล่ะค่ะบ่ฮ้อนนะคะบ่ฮ้อนจะว่าฮ้อนมาอยู่จังซี่ว่าฮ้อนบ่ได้ยายน้องใส่เสื้อแขนยาวนี่ยังอยู่ได้เลยค่ะบ่เป็นหยังนะคะเสื้อแขนยาวเสื้อหนาอีกต่างหากนะคะที่ยายน้องใส่เนี่ย <laughs> ใส่ว่าสิเข้าสวนนะคะอย่าว่าสิเข้าสวนก็เลยบ่ทันได้เข้านะคะบ่ทันได้เข้ามันบ่ทันมีเวลาเข้าไปในสวนว่าจะไปเล่นในสวนอ้ายพุ่นล่ะค่ะก็เลยเอ้าเล่นอยู่แถวนี้ก็ดีกว่าแต่ละค่ะก็เลยว่าเล่นอยู่แถวนี้แล้วก็ส่องบรรยากาศแถวนี้ดีกว่าก่อนจักหน่อยเนาะค่ะเดี๋ยวจะค่อยมีโอกาสเดี๋ยวค่อยเข้าไปส่องสวนส่องหัวส่องสวนนะคะเนาะเนี่ยเขาก็ส่องเบิ่งไอ้ภาพวิวเฮาอยู่ตรงนี้ซะก่อนเนาะค่ะเนาะอ้วนน่ะเบิ่งลมดูลมมันพัดเย็นเย็นมีแฮงอีหลีค่ะเย็นมีแฮงคิงอ่ะก็เดินว่ามีแฮงคิงเนาะลมเย็นๆแบบนี้นะคะมีแฮงคิงแล้วก็สบายใจพร้อมนะคะสบายใจนำสายลมมันเย็นมันบ่ฮ้อนอากาศบ่ฮ้อนมันก็เฮ็ดให้เฮาใจเย็นเฮ็ดให้เฮาใจดีนะคะที่จะ ดำรงชีวิตของเฮานะ <laughs> นี่ล่ะค่ะนี่ล่ะคือความสุขบน บนเพิ่นเอิ้นหยังล่ะฮะเพิ่นเอิ้นหยังความสุขท่ามกลางธรรมชาตินะคะอย่างท่ามกลางธรรมชาตินะคะซึ่งก็ยายน้องได้พาเพื่อนๆมาเที่ยวตามธรรมชาติเนี่ยค่ะเอาเราจะเดินต่ออีกบ่เนี่ยค่ะเดินต่ออีกจักหน่อยเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆจ้าเดี๋ยวยายน้องพาเพื่อนๆเนาะเดินต่อนะคะก็ออกจากศาลาน้อยตรงนี้ซะก่อนเนาะค่ะเนาะออกจากศาลาน้อยตรงนี้เดินต่อโอ้ยเบิ่งดูอัน ที่เพิ่นขุดบ่อไอ้หินบ่อดินออกไปนะคะขุดบ่อหินบ่อดินออกไปก็เสียดายไอ้เบิ่งดูน้ำแห้งไปเบิดตอนนั้นมันก็คือมันท่วมมาเบิดไงคะมันท่วมน้ำมันเต็มมาพีอีหลีนะคะไอ้ย่างลงมายายน้องสิย่างอันนี้ก็เอิ้นว่าย่างลงนะคะนี่มันเป็นทางนะคะทางที่ไอ้ เอาไว้สำหรับเวลาเพิ่นขุดดินตรงนี้มันก็จะแล่นขึ้นไปตรงนี้แหละค่ะเอารถแล่นขึ้นไปตรงนี้นะคะเนี่ยย่างลงมาแล้วก็มาย่างมาล้างแข้งล้างขาเนี่ยมาลุยน้ำย่างลงมาเล่นฮอดพี่ล่ะค่ะลุยน้ำลงมามันก็แต่ก็ลงไปไกลบ่ได้เพราะมันจะลึกลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆจังไดล่ะค่ะก็จะสามารถเดินลงมาแถวมื้อนี้ได้อยู่ได้มาก็มาฮอดแถวนี้ก็น้ำก็เพราะว่ามันก็จะเพียงกกขาเพียงหยังเฮาล่ะค่ะเอาละบัดนี้ค่ะก็บ่อยากลงไปอีกแล้วก็ลงมาแค่นี้ก็นั่นล่ะบัดนี้เดี๋ยวนี้ก็บัดนี้ก็สิเห็นอีกบ่คะน้ำระดับน้ำส่ำนี้มันสิเห็นอีกบ่มันคือแห้งคักแท้เฮ็ดจั่งใด ฝนทางใดจังสิมาเติมในเต็มในคักปะดอกกระเดียแท้ฝนสายสิมาเติมให้เต็มขนาดนั้นเนาะก็เบิ่งแหน่เบิ่งบริเวณที่ฝนสิมาเติมให้เฮาเนี่ยปื้ยมันสิเอามาแต่ไส ที่มันเหลือเนี่ยว่ามันเหลือหน่อยก็น้ำที่จะมาเติมให้บ่ล่ะ <laughs> อันที่มันเหลือแล้วค่ะเนาะเพื่อนๆจ๋ามันก็เหลือให้ว่าเหลือหน่อยก็น้ำที่จะมาเติมนะเอาเฮ็ดจังใดน้ำที่มันบกไปบกไปแล้วมันหลายกว่าน้ำที่เหลือหลายกว่าน้ำที่เหลือในเขื่อนนี้อีหลีเด้อค่ะที่ยายน้องเว้าเนี่ยค่ะเพิ่นๆจ๋าบ่ได้เว้าแบบ ความป่าความเมืองเลยค่ะมันเป็นความจริงนะคะเป็นความจริงนะคะ <laughs> มันบ่น่าเด้แห้งก็แห้งคักแห้งแน่นะคะเพิ่นๆจ๋า เอาเฮาสิย่างต่อไปอีกบ่เนี่ยค่ะเพิ่นๆจ๋าย่างไปเล่นต่อไปบ่หรือเฮาสิชมวิวอยู่ตรงนี้ก่อนนะคะชมวิวตรงนี้ ชมวิวตรงนี้ก็ได้เนาะค่ะเนาะมันก็เป็นวิวที่สวยสวยงามมากอีหลีสวยสวยนะคะเพื่อนๆจ๋าเบิ่งไปเบิ่งมาเนี่ยความสวยงามของเขานะคะก็เฮ็ดให้เฮาอารมณ์ดีไปนำไอ้บรรยากาศพร้อมนะคะไปนำบรรยากาศนะคะเอาแบบนี้เดี๋ยวยายน้องย่างกลับดีกว่า <laughs> ย่างกลับดีกว่านะคะยังบ่ทันได้เดินต่อไปภายหน้าดอก ผมสิย่างกลับไปดีกว่านะคะเพราะว่ามัน นี่ก็นี่แล้วนะคะก็จังค่อยเดี๋ยวจะค่อยมีโอกาสค่อยย่างไปเล่นชมไปทางพุ่นอีกเนาะค่ะชมไปทางพุ่นช่วงนี้เฮาก็ย่างมาเล่นแค่นี้ซะก่อนเนาะค่ะเนาะบัดนี้ก็ย่างกลับนะคะเพราะว่าไอ้ยายน้องก็ นั่งเล่นนั่งเซาอยู่แถวนี้ล่ะค่ะ อยู่แถวนี้ล่ะค่ะ ก็เลยย่างเล่นไปนะคะ เอา ลืมบอก ลืมเว้าให้ฟัง นี่สระน้ำ สระน้ำนะคะ ที่อ้ายเพิ่นขุดไว้นะคะ ขุดไว้ตามที่จริงนะ ถ้าน้ำมันมาเต็มเขื่อนนี่ น้ำสระนี่ก็เต็มคือกันนะคะ น้ำสระนี่ก็จะเต็ม บัดนี้หลังจากที่น้ำมันลดลงไป มันก็ลดลงไปนำนะคะ ซึ่งอ้ายก็จะเติมแบบเอาน้ำสูบขึ้นมาแต่พุ้นละ แต่เขื่อนพุ้นละก็มาเติมไว้ เติมไว้ เพื่อบ่ให้ปลาเป็นอิหยังนะคะ ตรงนี้มันก็มีปลา ปลาเยอะนะคะ ปลาเยอะ เพราะว่าอ้ายจะเลี้ยงปลาไว้ บัดนี้ช่วงนี้ก็คือสิบ่หลายหรอก ได้ยินว่าเพิ่นมาจับขึ้น ให้ญาติๆ มาจับขึ้นนะคะ เพราะว่าน้ำมันแห้งหลายไปนะคะ ค่ะ เพิ่นสิเฮ็ดไว้สำหรับให้พวกนักท่องเที่ยวเพิ่น เทื่อเพิ่นแขกเพิ่นมาจั่งซี้นะคะ แขกเพิ่นมาพักมาเซานะคะ เพิ่นก็จะมานั่งพักนั่งเซายามมื้อแลงอยู่ศาลากลางน้ำที่อ้ายเฮ็ดไว้นี่ค่ะ ก็ซึ่งก็เดินข้ามไป เดินข้ามไปข้ามมาได้นะคะ นี่ค่ะ นี่ล่ะที่เฮ็ดไว้ก็สำหรับไปนั่งเล่นนั่งชมกันยามมื้อแลงยามหยังกันนะคะ ยามเพิ่นเล่นกิน เพิ่นก็จะมีการเล่นคาราโอเกะเล่นหยังกันก็อยู่ตรงนี้ล่ะค่ะ ค่ะ เพื่อนๆ จ๋า ก็อยู่ตรงนี้ที่ยายน้องมาส่องให้เพื่อนๆ เฮาเบิ่งนี่ล่ะค่ะ นี่จ้า นี่ก็คือเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจอีหลีเด้อค่ะ เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจอีหลี ก็คือเป็นตามาล่ะค่ะ เป็นตามา เป็นตาพักนะคะ เป็นตาพัก เป็นตามาเล่นมาเซาอีหลี เซาแบบลักษณะเฮามาพักเอาบรรยากาศจั่งใดล่ะค่ะ เฮาก็จะได้บรรยากาศที่สดชื่นแจ่มใส มาแล้วก็สิได้ความสุขกลับไปบ้านไปซองนะคะ นี่คือชีวิตแถวทางบ้านยายน้องอีหลี อยากมาเล่นยามใดยายน้องก็มาได้นะคะ เพราะว่ามันอยู่ใกล้ <laughs> มายามใดมาได้ทุกเมื่อนะคะ เพราะมันอยู่ใกล้ มันอยู่ใกล้บ้านยายน้องนะคะ บ้านยายน้องก็ออกไปหั้นกันนิดเดียว แล้วก็ออกไปหน้าประตูนะคะ แม่นแล้วนะคะ ค่ะ ก็อยู่ใกล้ๆ กัน ค่ะ เพื่อนๆ จ๋า พาเพื่อนๆ มาส่องเบิ่ง นี่ กะต้นนี้มันก็ใหญ่ไวเนาะค่ะ ปลูกต้นนั่น อ้ายเอาไอ้แพ เพิ่นเอิ้นแพบารมีนะคะ นี่เพิ่นเอิ้นแพบารมี อันหรือไอ้อิหยังก็อีกอันหนึ่ง เอิ้นใบไอ้ต้นหูกวางหรืออิหยังเพิ่นเอิ้นนะ หูกระจงอิหยังนะ แพบารมีนะคะ นี่ มันใหญ่เร็วนะคะ แล้วมันก็ให้ฮ่ม ให้ฮ่มให้เงานะคะ ให้ฮ่มให้เงาร่มรื่นมา อยู่นำเลาะฝั่งสระฝั่งน้ำแล้วก็เฮ็ดสถานที่นั่งเล่นอยู่ใต้ฮ่มใต้เงาจั่งซี้ล่ะค่ะ สำหรับอ้ายนะคะ ลาวจะมีหัวคิดทางนี้ ลาวเฮ็ดแบบว่าเพิ่นเฮ็ดไปเรื่อยๆ นะคะ เพิ่นบ่ได้จ้างช่างจ้างหยังมาปานนั้นนะคะ ก็อันใดที่ลาวเฮ็ดสุดวิสัยลาวก็จ้างมาซอย แต่ว่าเป็นหัวคิดของเจ้าของเอง บ่มีคำว่าสถาปนิก <laughs> หยัง ลาวก็เฮ็ดของลาวไป สำหรับของอ้ายนะคะ เฮ็ดไป เฮ็ดไปเรื่อยๆ เฮ็ดไปเฮ็ดมา มันก็เลยเป็นรูปเป็นร่างเป็นที่น่าพักผ่อนหย่อนใจนี่แหละค่ะเพื่อนๆ จ๋า พาเพื่อนๆ มาส่องมาเบิ่งจั่งซี้ก็มีโอกาสส่องเบิ่งแล้วค่ะ ค่ะ เพื่อนๆ จ๋า ก็เดี๋ยวยายน้องก็สิได้พาเพื่อนๆ เฮาลงคลิปไว้เพียงแค่นี้เนาะค่ะ ยายน้องก็ขอขอบคุณขอบคุณเพื่อนๆ เฮาหลายๆ เด้อค่ะเด้อค่ะ ที่มาเป็นกำลังมกกำลังใจให้แก่ยายน้องภายในมื้อนี้วันนี้หรือทุกมื้อที่ผ่านมานะคะ ที่เพื่อนๆ ได้มาให้กำลังใจแก่ยายน้องนะคะ ยายน้องก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆ จ๋า ก็ขอให้เพื่อนๆ ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ค่ะ มื้อนี้ก็ขอลงคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ คลิปหน้าจั่งค่อยพ้อกันใหม่เนาะค่ะ ค่ะ ยายน้องก็ขอกล่าวสั้นๆ ว่า สวัสดีจ้า